ไอ้โควิดอะไรเนี่ย มันร้ายกาจจริงๆนะ ฉันเองเนี่ยก็พยายามที่จะบอกโควิดหยุด โควิดหยุด แต่มันก็ไม่หยุด เศรษฐกิจตอนนี้มันถด
Where is your home, baby? <laughs> I know you can't understand my British accent. <laughs> It's hard to understand. You're American, right? Oh God, you should learn.
6 ขวบอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบแถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้ แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อีกะลีถึงมึงจะอยากด่าให้กูเจ็บ แต่กูไม่เจ็บหรอก เพราะมึงต่ำกว่ากูเยอะ อย่างน้อยกูก็มีคนเอา ไม่เหมือนมึง
I have an amazing life ต้องใช้คำนี้ มันก็ไม่ยากที่เราจะผอม แต่เราจะพร้อมหรือยังเท่านั้นเอง <laughs> Am I ready to be skinny? I just kind of like it now. ก็ดีอะเอื่อยๆ <laughs> มันก็เลยส
Big, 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 very big.
เวียกบ่งานการบ่สร้างนั่งทับแปดอยู่ซื่อๆหายืมแต่เงินคนอีปอบอีผากทางเหยาะมึงจะกูสิหาใส่มาให้มึงกันล่ะหันบ่ยืมเงินข่อยข่อยกับบ่ศูนย์ดอกพี่น้องเอ้ยศูนย์ค่ะงานศูนย์ศูนย์แฮง
เต้ย
ยัง
ไม่หยังนี่
เป็นฝ้าย
เส้นควาย
เป็นฝ้าย
เออ
เป็นฝ้าย
ก็เต้นควาย
เป็นฝ้าย
เต้น
เป็นไฟ
เพ่นพาย
Care if you don't like me, because you know who does like me? My mom. My mom likes me. Mom, do you like me?
Honey, I love you.
เสร็จแล้วก็โปยเสร็จแล้วก็โปย อะไร เสร็จแล้วก็ปล่อยเซเออจะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระชาเซโมเอากระซอเซโมเอากระสารเสกมา
ก็ไม่ต้องมาถามว่าใช้แป้งเบอร์อะไร
เพราะว่าเราใช้กวนอิม
เพราะว่าพวกโสเภณีสมัยก่อนก็จะหน้าวอกอย่างนี้แล้วค่ะ
ตอนนี้
แสดงป่ะเนี่ย
แสดงอะไร
แสดงป่ะเนี่ย
ไม่เคย ไม่ใช่นักแสดงแสดงไม่เป็น ไม่เคยแบบว่าวันหนึ่งด่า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 เช้าร้องไห้
อ้าว
อ้าว
ไม่
อ้าวเท่ากับแขวะพี่บุ๋มไหมอย่างนี้
แขวะไหม ร้อนไหมอ่ะ ไม่ร้อนก็ไม่ได้แขวะ
มีคิวว่างมาเล่นละครให้เชนไหมฮะ Club Friday สักเรื่องไหม พอมีคิวไหมขอเชิญมาเล่นละครหน่อย
ไม่เป็น
ไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
นะฮะ ถ้าสมมติทางทีม M25 ของเราติดต่อคุณ ส่งบทไปให้ Club Friday หน่อยซีซั่นหน้า
เล่นไม่เป็น เล่นละครไม่เป็น
อ๋อ อยากลองไหม ไม่เอา
เล่นไม่เป็น
ถ้าตัวโดนแดดอ่ะ ตัวจะฮ้อน แต่ถ้าตัวโดนเปิ้นอ้อนอ่ะ ตัวจะฮักนะ
ชีวิตแม่ก็คือรวยมาโดยตลอด
ไม่เคยลำบากนะ
ถึงปัจจุบันก็ไม่เคยลำบาก
ก็ไม่เคยลำบากตอนแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่อ
คือ อ๋อคือแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่อ
ใช่
คนปัจจุบัน
คนนี้อยู่นานเลย
คนนี้เหรอแม่
คนนี้
คนนี้คือคนที่เลี้ยงดูแม่
10 กว่าปีแล้ว
ให้เงินแม่ใช้
ใช่ไปอยู่บ้านเขาเลย
แม่ไม่ให้เงินเขา
เราไม่มีบ้านเราไม่มีเงิน เราไม่มีบ้านอยู่
เอาแล้วแม่บอกว่าแม่เป็นคนรวย
อันเนี้ยนะ คนถามเข้าใจผิด
I can take your mans if I want to, but lucky for you, I don't want to. Why you coming at me with the attitude? Huh? Slapping on my ego, now I'm mad at you. Now I gotta do what I gotta do. Kinda sad, don't even like the dude.
See you later. I love you.
Whoa. Did you actually just say that?
Yeah, I guess I did.
Well, I love you too. So seductive. I take you to the candy shop.
So take me, baby.
You don't like me? <laughs> I don't care.
If you were my wife, I would put poison in your coffee.
<laughs> If you were my husband, I'd drink it.
พี่ว่าบานหาใครอ่ะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอ่ะ
ให้ป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
อ่ะลองเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
สายป่าน อยู่ไหน
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
สายป่านไปทำอะไรนะ ไปฉี่เปล่า
ไม่รู้สายป่านจะหลงป่า
สายป่าน
กังวลใจกลัวสายป่านหลงป่า
โอเคครับ
You have boyfriend? No, I don't have a boyfriend. Honey, why you don't have? You look so pretty, like model, cheerleader, something pretty. You like long or short nail? Short nails. Oh, honey, that's why you don't have boyfriend.
แต่ฉันเคยไลน์มาแล้ว แต่ไม่ได้ไลน์ตามด่าใครนะ แต่เจอหน้าฉันต่อยเลย ตัวเล็กๆเนี่ยฉันเปิดก่อนเดี๋ยวโดนกระทืบหมอบหมด
เป็นอสรพิษแหละ
ไม่ได้มันหมอบนะ แม่หมอบ
Hello.
Who is this?
It's me.
Me who?
I was wondering if after all these years you'd like to meet.
Okay, what?
ฝากบอกพี่เลิกด้วยนะ ว่าวันนี้ที่ห้องเรามีต้มแซ่บ ถ้าเกิดว่าเบื่อแกงจืดที่บ้านเนี่ย ก็แวะมากินต้มแซ่บที่บ้านเราได้นะจ๊ะ
อยากได้น้ำหอมกลิ่นแมนๆหน่อยครับ สักครู่นะคะ ขอขายรีบแป๊บนึงนะคะอ่ะอีดอกทองเร็วๆอีดอกกูจะรีบไปขายน้ำหอมผู้ชาย คุณผู้ชายรอก่อนนะคะ คุณผู้ชายรอสักครู่นะคะ คุณผู้ชายรอแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะอีสัตว์ใครจะเอาก็เอาค่ะ150 บาทสีนี้
ประตูอะค่ะ
ประตู door
เออ ถ้าประตูใหญ่
big door
อ๋อ คุณครูคะ แล้วถ้าประตูหนีบล่ะคะ
เจ็บ door.
Hey, where are you from? Oh, I'm from Maryland. No, but where are you really from? I'm from the homeland of Vietnam. Is that what you wanted me to fucking say? I'm still from fucking Maryland. I was born here.
เธอนี่ ตอแหลกว่าที่ฉันคิดนะ
คนเราก็แบบนี้แหละค่ะ เจอคนตอแหลมา เราก็ตอแหลกลับ จริงไหมคะ
อยากจะกลืนกิน
สวยแต่รูปจูบไม่หอม วันๆเอาแต่บ้าผู้ชาย
ฉันรักคุณ
ที่พูดได้ไม่เข้าหูเลยใช่ไหม
ในที่สุดพี่กับฉันก็อยู่ด้วยกันสองคน พี่เสร็จฉันแน่
และที่ยืนหัวโดนี่ไม่ใช่คนหรือไง คุณโนอื่นครับ ผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง
เขาต้องพาฉันไปทำไม่ดีไม่ร้ายแน่เลย แต่ไปค่ะ
โอ้
รู้ไม่จริงเขาเรียกว่ากระแดะ รู้เย่ๆเขาเรียกว่าตอแหล รู้มากๆเขาเรียกว่าสารแหน แต่สำหรับแก อีปอบ
คิวต่อไปเชิญเลยค่ะ วันนี้มาทำรายการอะไรดีคะ
ถอนเงินค่ะ
ต้องการถอนเงินเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ120 ล้านบาทนะคะ
ฉันมาถอน 125 บาทค่ะ ทั้งบัญชีมีเท่านี้ค่ะ 125 บาท
อยากเว้าหยังก็เว้าโลด กูใหญ่มาญ้อนคำเข้า บ่ได้ใหญ่ญ้อนคำเว้าคน หึ
No calls? I understand. No text? I understand. No time for me? I understand. But when you see me with someone else, I hope you understand.
You see, I angry. I very angry. You don't like my video, right? Why you watching my video and comment rubbish, all the video rubbish? That's why you watching rubbish. Why you not block me?
มันปัดแก้มเยอะมากไม่ได้ เพราะว่าตาเราก็ปัด ปากเราก็เขียนไปแล้ว ถ้าปัดแก้มไปด้วยมันจะเหมือนลิงนะคะทุกคน มันจะเหมือนลิง มันจะเหมือนลิงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ปัดไม่อะไรนะคะ ก็ทาแค่แป้งอย่างเดียว
อายุเท่านี้มีอะไรเป็นของตัวเองบ้างหรือยัง เห็นถามกันเข้ามาบ่อย ตอบให้หน่อยละกัน มีมารยาทค่ะ ไม่ชอบเสือกเรื่องของใคร เข้าใจนะคะ <laughs> อายุเท่านี้มีอะไรเป็นของตัวเองบ้างหรือยัง เห็นถามกันเข้ามาบ่อย ตอบให้หน่อยละกัน มีมารยาทค่ะ ไม่ชอบเสือกเรื่องของใคร เข้าใจนะคะ
ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ
ทำไม
ที่ตอนนี้เนี่ยปากท้องของประชาชนรู้สึกว่าจะมีความเป็นห่วงในเรื่องนี้ค่อนข้างมาก ท่านนายกอยากจะบอกอะไรกับประชาชนในความกังวลเหล่านี้บ้างคะ
ก็ทำเต็มที่นะทำเต็มที่ทำทุกอย่างทำมากกว่ารัฐบาลที่คุณชอบสมัยก่อนด้วย จะบอกให้ ปัญหามันมาตามลำดับนะผมไม่โทษใครอ่ะผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโซนนิ่งผมบอกแล้วต้องโซนนิ่งให้ได้สมัยผมนี่แหละนะจะมีเวลาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะราคาฟังสิฟังสิสมจิตฟังมาบ้างนะไม่ต้องมาเป็นตัวแทนอะไรกับเราหรอกเราไม่โมโหคุณหรอกวันนี้
เขาบอกว่าหนูไม่สวยค่ะ
แล้วหนูตอบเขายังไง
หนูไม่ได้ตอบเขาอ่ะหนูก็รู้สึกเออหนูก็สวยอย่างเงี้ย
คนถามว่าช่วงนี้ขายของดีบอบอกเลยว่าขายดีมากนะคะ รถก็ได้ขายบ้านก็ได้ขาย ต่อไปก็สิขายมอไซค์แล้ว แล้วสิได้ย่างเอาแล้ว
ถ้าเรารู้ว่าเราชอบเย็ดชอบเซิง เย็ดแล้วหยุดไม่ได้ เย็ดแล้วอยากไปต่อ เย็ดแล้วหาซี่เรื่อยๆ ทั้งผู้ชายผู้หญิงหำเจียวหีเจียว คุณอย่ามีเมียเป็นตัวเป็นตน คุณอย่าเอาผัวเป็นตัวเป็นตน เพราะว่าคุณจะผิดศีลข้อ3ได้แล้วมันไม่น่ารัก โยมพบาลจะเอามีดแทงด่าคุณ เอาหอกแทงแตดคุณ แล้วก่อนคุณจะไปยมบาลฉันก็จะเอายางนี่ดีดหนอกแตกเธอก่อน เธอผู้หีเขียวหำเขียวอีก